วันนี้เป็น random เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ มีใครหลายคนเบื่องานที่ทำงานเก่ามาก อยากจะหาที่ทำงานใหม่นะ แล้วเขาได้แล้วเขาสัมภาษณ์แล้วก็มีโอกาสได้ด้วยนะคะ ถามว่าจะอยู่ที่เก่าหรือที่ใหม่ดีนะคะสำหรับปัญหานี้นะ ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องการงานนะคะ ก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครมีปัญหาฟังกันต่อนะคะ ที่ทำงานเก่าเป็นอย่างไรบ้าง ที่ทำงานเก่านี่ต้องบอกว่าทำงานหนักจนเหนื่อยเลยใช่แหละ สมควรที่จะได้พักแล้วนะคะโอ้ถ้าไปที่ทำงานใหม่นะโหที่ทำงานใหม่นี่เรียกว่าเขาว่าให้การต้อนรับเราเสมือนแบบว่าเป็นคนในครอบครัวเลยนะ เรียกว่าไปทำงานเนี่ยมันดีกว่าที่ทำงานเก่าเยอะเลยอะเอาอย่างนั้นนะ ถ้าอยากไปที่ทำงานใหม่นะคะ ไปได้เลย ไม่ต้องอยู่ แต่ถามเกี่ยวกับเรื่องการเงินดีกว่า การเงินเป็นยังไงในที่ทำงานเก่านะ ไม่ใช่ที่ทำงานใหม่ การเงินเนี่ยเรียกว่าเงินมันไม่ได้เห็นชัดเจนนะ ถ้าคุณไปทำที่ทำงานใหม่นี่นะคะ คุณยังต้องเหมือนใช้ความสามารถในการพิสูจน์ตัวเองให้มันดีมากขึ้นนะคะ ถามว่ามันเป็นยังไงนะ จริงๆแล้วเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยเขาเสนอเงินมาให้เนี่ยแหละ แต่ว่าคุณก็ยังไม่พอใจอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความการทำงานของคุณเนี่ยมันละเอียดมากกว่าเงินที่เขาจ่ายมาเป็นผลตอบแทน แต่บอกได้นะคะว่าจริงๆแล้วการอยู่เนี่ยการเงินมันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ เรียกว่าใช้ความสัมพันธ์หรือว่าลองคุยกันก่อนนะคะ มีโอกาสนะ มีโอกาสนะคะ เรื่องการเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคะ ที่ทำงานเนี่ยเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ในที่ทำงานเนี่ย การคุยการพูดจามันจะสร้างความสุขให้คุณนะคะ แต่คุณก็จะต้องขยันออกไปหาเงินหน่อยนะคะ บางทีอาจจะทำงานอะไรที่คุณอาจจะไม่ชอบนะ คุณเคยนั่งโต๊ะทำงานสบายๆ ถ้าอยู่ที่ใหม่ มันก็ไม่ได้สบายแบบนี้แล้วนะ มันจะต้องทำให้มันมากขึ้น ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ อย่างนั้นดีกว่า ไว้เจอกันเรื่องต่อไปนะคะ